ดูจากลักษณะเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะว่าอย่างไร
ค่ะ
นะฮะจะแก้ปัญหานี้อย่างไรจะโทษใครเอาอย่างนี้ดีกว่านะเอาที่แน่ๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็โทษ
อืม ค่ะใช่
BTS กันไปแล้ว
โอ้โฮ
นะฮะมีหลายสำนักเลยรวมถึงหลายคนเลยเอาอีกแล้วนะฮะอันนี้เป็นอารมณ์คนนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ นี่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดข่าวเลยนะ
อารมณ์คน ใช่ ยังไม่ได้ดูรายละเอียดข่าวนะฮะผมเห็นในโซเชียลมีเดียเอาอีกแล้ว
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็รถขัดข้อง
เออ
นะเดี๋ยวก็ไฟดับ อาทิตย์ก่อนมีน้ำรั่วด้วยเอา
เออ
ฝนตกหนักๆเนี่ยมีน้ำรั่วแล้วคนก็ถ่ายคลิปมาให้ดูเอาอีกแล้วอาทิตย์นี้บันไดเลื่อนเสียอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยกับรถไฟฟ้าบ้านเรา
แล้วไงล่ะ
ท่านผู้ชมครับ
กลับตัวทันไหม
ดูสาเหตุก่อน BTS เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้เกิดอาการเกิดเหตุขัดข้องอะไรแต่อย่างใดเนี่ยนะครับล่าสุดครับฝ่ายสื่อสารองค์กรของ
<laughs> ค่ะ
BTS ออกมาชี้แจงว่าบันไดเลื่อนของสถานีสุรศักดิ์ไม่ได้มีเหตุขัดข้องนะครับแต่ว่าฝนตกหนักผู้โดยสารแน่นก็เลยทำให้มีคนล้มบริเวณหัวบันไดแล้วก็ล้มทับตามกันลงมาโดยยืนยันว่าได้ดูแลผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุดครับ ฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนชี้แจงกรณีผู้โดยสารล้มจากบันไดเลื่อนบริเวณสถานีสุรศักดิ์เมื่อเวลา 18:38 น.ของวันที่ 20 สิงหาคมว่า จากการตรวจสอบพบว่าในช่วงเวลาดังกล่าวมีฝนตกหนักทำให้ผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการในสถานีสุรศักดิ์เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ผู้โดยสารเสียหลักสะดุดล้มบริเวณหัวบันไดเลื่อน ทำให้ผู้โดยสารที่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนมาออกันเสียหลักล้มทับกัน ทั้งนี้ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่มีแผลถลอกตามร่างกายและบาดเจ็บเล็กน้อย ภายหลังเกิดเหตุบริษัทได้ปิดให้บริการบันไดเลื่อนดังกล่าวชั่วคราวตรวจสอบเบื้องต้นพบว่า บันไดเลื่อนไม่ได้เกิดเหตุขัดข้องอย่างไรก็ตามบริษัทได้เข้าไปดูแลผู้บาดเจ็บพร้อมทั้งนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วบริษัทยืนยันว่ามิได้นิ่งนอนใจและยินดีที่จะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุด
ค่ะ
นี่เป็นข้อแถลงแล้วก็ชี้แจงออกมาจากทาง
อืม
BTS เรื่องของบันไดเลื่อนนะฝากเป็นข้อคิดหน่อยกันแล้วกันเพราะว่าผมเห็นหลายครั้งแล้วอันนี้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็จากประสบการณ์ที่ใช้บันไดเลื่อนมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศด้วยเนี่ยคือวัฒนธรรมการใช้บันไดเลื่อนบ้านเราเนี่ยมันจะแตกต่างจากต่างประเทศกันอยู่
อืม ค่ะ
นิดหนึ่งนะฮะก็มีหลายอย่างหลายกรณีที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยในการใช้บันไดเลื่อนเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่มันมีแค่ที่สนามบินที่เดียวนั่นแหละที่เราบอกว่าระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
อืม ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราจะได้ยินที่สนามบินว่าเนี่ยมันสุดทางเลื่อนแล้วบางทีเราไม่ได้ระวังเพราะว่า
เออ
บันไดเลื่อนเนี่ยเขาจะมีลักษณะ
ค่ะ
เป็นแนวราบเลยไม่ได้มีลักษณะชันขึ้นมานะครับแต่ว่าตามสถานีหรือว่าตามห้างตามที่ต่างๆตาม
อืม
BTS ตามรถไฟฟ้าบนดินใต้ดินเนี่ยเขาไม่ได้มีบอกระวัง
ไม่มีเสียง
บางทีเนี่ย มาเห็นหลายคนแล้วขึ้นบันไดเลื่อนนี่กดโทรศัพท์เลย
นี่ใจตรงกันมากเลยว่าจะพูดอยู่
นะฮะใช่ไหม กดโทรศัพท์เลยก้มมองดูโทรศัพท์แล้วบางทีมันจะทราบได้ยังไงว่ามันสิ้นสุดทางเลื่อนแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปถึงข้างบนท่านผู้ชมอาจจะสไลด์หรือว่าอาจจะสะดุด
หรือว่ารองเท้าก็อาจจะลื่นเหยียบแล้วก็พลาดพอลื่นปุ๊บก็ล้มกันต่อมาเลย
ใช่ โอ้โห ใช่ไม่รู้ว่าสิ้นสุดทางเลื่อนพอขึ้นไปถึงด้านบนสุดแล้วบันไดเลื่อนมันก็จะไปชนกับขอบสแตนเลส
ใช่
โอ้ตรงนี้สะดุดล้มกันหลายคนแล้วพอสะดุดล้มข้างหน้าปุ๊บเนี่ยนะครับข้างหลังบันไดเลื่อนมันไม่ได้หยุดนะคนข้างหลังก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆท่านผู้ชมถ้าห่างหน่อยไม่เป็นไรยังพอที่จะตั้งหลักทันนี่ถ้าขึ้นต่อๆกันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งแรกคือไม่สนใจว่าทางเลื่อนจะสิ้นสุดตรงไหนไปสนใจอย่างอื่น
อืม
2 บ้านเราเป็นอีกแล้ว ขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บสิ้นสุดทางเลื่อนก้าวไปแล้วไม่เดินต่อครับ
หยุดยืน
หยุดตรงนั้น ไม่รู้จะหยุดทำไม คือหยุดคิดว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดีหรือเอ๊ะพอ
เออ
ถ้าหากท่านหยุดอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คนขึ้นบันไดเลื่อนตามมาทำยังไงล่ะฮะ
ก็ชนน่ะสิ
มันก็ชนนะฮะหรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหงายหลังลงไปเนี่ย
ใช่
บาดเจ็บเลยนะครับ
อะไรจะให้คำตอบได้ กล้องวงจรปิดดูว่าสามารถบันทึกภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้น
โอ้โห ใช่
ไม่ได้จะต้องไปไล่ตามหาอะไรกันขนาดนั้น แต่มันต้องหาสาเหตุของการเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตามมาอีก
ใช่ นี่คือปัญหาที่สองที่ผมเจอคือเมื่อสิ้นสุดทางเลื่อนท่านก้าวไปแล้วแล้วไม่เดินต่อ
ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่ได้ไปทางของท่านต่อทำให้คนที่ตามมาทีหลังบันไดเลื่อนมันก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยต้อง
อืม
โดนติดขัดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ ค่ะ
3บันไดเลื่อนในต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนเพราะว่าคนที่เขารีบกว่าเขาจะได้เดิน
ถูกต้องค่ะ
ขึ้นไปได้นะฮะแต่ว่าบ้านเรา นิยมในการที่จะเกี่ยวมือกันนะฮะจับมือกันแล้วก็ยืนอยู่ขั้นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับไม่ให้คนอื่นในการแซงขึ้นไปเลยนะครับถ้าหากเขามีธุระเร่งด่วนเขาก็ไปไหนไม่ได้นะครับอันเนี้ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เอาหลายคนก็ต้องไปออกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็รออยู่หลังท่านว่าเขาก็จะแซงไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์คนออกันเยอะมากขึ้นซึ่งในต่างประเทศเขาไม่เป็นนะครับแบบนี้
ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ
เขาขึ้นมาแล้วก็จะชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้คนเดินได้ ต่อมาข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือบันไดเลื่อนที่สถานีรถไฟฟ้าบ้านเรานะครับจะตั้งไว้ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
อืม
จะตั้งไว้ค่อนข้างเร็ว speed จะค่อนข้างเร็วกว่าในห้างเป็นปกติแล้วบางทีเนี่ยบางทีอาจจะเสียหลัก
สปีดเนี่ย ค่ะ
บางทีอาจจะลื่นล้มได้นะครับบางทีอาจจะก้าวไม่ทันบางทีอาจจะออกไม่ทันอย่างเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันซึ่งเขาก็เขียนไว้นะอาจจะเป็นกรณีที่ถ้าหากบันไดเลื่อนเขา
อืม
speed ขนาดนี้เขาก็บอกว่างดเดินหรืองดวิ่งอันนี้เข้าใจได้เพราะ
ค่ะ
speed มันเร็วแต่พอ speed เร็วปุ๊บอันก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารเนี่ยนะครับจะได้ใช้บันไดเลื่อนได้อย่างทันใจ
ใช่ค่ะ
ท่านก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มอีกหลายเท่าเลยทีเดียว
เออ ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดอุบัติเหตุตามมาแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เลยตั้งคำถามไว้กับท่านผู้ชมว่าเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เราต้องแก้กันตรงไหนทีนี้
ใช่ค่ะใช้ทางเลื่อนให้ปลอดภัยอย่าให้กลายเป็นทางล้มกันไปล้มระเนระนาดได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นแบบนี้ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยนะคะมันมีหลายมิติเหมือนกันนะทั้งเรื่องของความปลอดภัยในการใช้การบริการบันไดเลื่อนไม่ว่าจะเป็นของ
ใช่
BTS หรือว่าจะไปเป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะอื่นๆก็ตามหรือตามห้างสรรพสินค้าหรือตามสถานที่ต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างที่เราคุยกันตอนแรกมาถึงปุ๊บด่าปั๊บทันทีเลยเพราะว่ากลายเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา
เป็นจำเลยไปแล้ว
รีบ ใช่ค่ะ
ครับ
BTS บอกยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเอาเขาพากันหกล้มกันไปแล้วก็ล้มกันลงมา BTS ต้องดูแลอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่ากลายเป็นว่าต้องรีบมาชี้แจงว่าไม่ได้เกิดจากความขัดข้องนะคะ